ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม เราทุกคนล้วนอยากดูอ่อนเยาว์แล้วก็มีหลากหลายทางเลือกวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เราจะนำมาคุยกัน เป็นการดูแลผิวซึ่งประยุกต์มาจากการรักษาแบบแพทย์ทางเลือกแถบตะวันออกนะคะ เป็นแบบโบราณ เรียกว่าการครอบแก้วบนใบหน้าหรือว่า Facial cupping ค่ะ ในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีน เกาหลีใต้ หรือว่าทิเบตค่ะ ช่วยให้เกิดผลดี ทั้งต่อผิวของเราก็จะสวยงามขึ้น ผิวพรรณดูอ่อนเยาว์ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันในตัวของตัวครอบแก้วกันนะคะการครอบแก้วบริเวณลำตัวก็จะทำบริเวณต้นขาค่ะ เพื่อลดเซลลูไลท์ ส่วนครอบแก้วลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ใบหน้าตัวนี้ก็จะเน้นในตรงบริเวณหน้าผาก แก้ม และคาง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นขา และไซส์เล็กที่สุดจะเป็นไซส์ที่รองลงมา ไซส์นี้จะเป็นบริเวณใบหน้าเหมือนกัน แต่ว่าเป็นบริเวณที่บอบบางก็คือบริเวณใต้ตา และบริเวณริมฝีปากค่ะ ดูว่ามันจะช่วยอะไรได้บ้าง ปกติแล้วหน้าของเราก็จะมีกล้ามเนื้ออยู่ทั้งหมด สี่สิบสาม มัดด้วยกัน ถ้าเป็นร่างกายเราก็จะรู้ว่าเราก็จะต้องออกกำลังกายเพื่อจะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ใบหน้าของเรามีกล้ามเนื้อถึง สี่สิบสาม มัด แต่ว่ามักจะถูกละเลย ไม่ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่ค่ะ ก็จะทำให้ไม่กระชับ ไม่กระชับใบหน้าก็ดูหย่อนคล้อย ดังนั้นการทำครอบแก้วบนใบหน้าหรือ Facial cupping นี้ก็จะช่วยอย่างที่หนึ่งเลยคือ กระชับใบหน้าของเรา โดยที่เวลาเราทำนะคะ เราก็จะมีการต้านแรงโน้มถ่วงของโลก แต่ก่อนที่เราจะทำ Facial cupping เราจะต้องใช้ตัว Facial Oil ลงไปก่อน Facial Oil มีหลากหลายชนิดนะคะ เราจะใช้น้ำมันแบบไหนที่ลงบนผิวของเรา การใช้ Facial Oil ก็อาจจะมีทั้ง อาจจะเป็นน้ำมันลูกแพรก็ได้นะคะ ตอนนี้ที่อยู่ในมือดิฉันเนี่ยเป็นน้ำมันลูกแพร หรือว่าอาจจะเป็นน้ำมันอัลมอนด์ น้ำมันมะพร้าว แต่ละชนิดก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันออกไป มีจุดระวังอยู่นิดนึง ตรงที่ถ้าใครผิวมัน ถ้าเราทำ Facial cupping ประจำวัน ก็จะไม่แนะนำน้ำมันอัลมอนด์กับน้ำมันมะพร้าว เนื่องจากจะทำให้ผิวหน้าของท่านมีความมันเยิ้มได้ เพราะว่าเราจะใช้น้ำมันอะไรก็ตามนั้น เราก็ต้องพิจารณานิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำมันที่เราทำมันก็จะซึมสู่ผิวของเรา ดังนั้นก็ควรจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แล้วก็ปลอดภัยต่อผิวของเรา ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ต่อมามาดูที่การเลือก Facial cupping กันบ้าง การเลือกตัว Facial Cup เนี่ย เราก็ควรจะต้องเลือก Food Grade เพราะว่ามีความปลอดภัย ไม่มีกลิ่น ไม่มีสารพิษ ไม่มีพาทาเลต ไม่มีสารตะกั่ว แล้วก็ไม่มี บี พี เอ การทำ Facial Cupping สามารถทำได้แบบประจำวันแล้วก็ประจำสัปดาห์ ถ้าเป็นแบบประจำวันแค่วันละ ห้า นาทีก็ได้แล้วนะคะ ส่วนแบบประจำสัปดาห์ก็อาจจะประมาณสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง การทำแต่ละครั้งก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน ไม่เกิน ห้า นาทีถ้าเป็นประจำวัน แต่ถ้าประจำสัปดาห์หรือนานสุดเนี่ยเราควรไม่ไม่ควรทำนานเกินไป ยี่สิบ นาที เพราะมันอาจจะทำให้เกิดรอยช้ำได้ แล้วมีเทคนิคง่ายๆ หลังจากที่เราทา facial oil ลงไปหมดแล้วนะคะ ทั่วใบหน้า มีเทคนิคก็คือการบีบ ปล่อย และสไลด์บนใบหน้า แต่ถ้าเราไม่ลงน้ำมัน facial oil ลงไปก่อนเนี่ย มันจะไม่สามารถสไลด์ได้นะคะ ลองมาดูกันนะคะ บีบ ปล่อย และสไลด์ค่ะ บีบ ปล่อย สไลด์ เวลาเราทำชำนาญแล้วนะคะ เราสามารถที่จะทำไปแล้วก็ดูทีวีไปควบคู่กันได้เลย ถ้าตอนแรกเรายังไม่รู้ว่าเราจะต้องทำทิศทางไหน หลักเกณฑ์ง่ายๆก็คือเราทำต้านแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ เราทำไปตามแนวกล้ามเนื้อของใบหน้านะคะ เริ่มจากคางก่อน บีบ ปล่อย แล้วก็สไลด์ แล้วก็ดึงขึ้นมา ให้กล้ามเนื้อของเรากระชับนะคะ ยกขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อ่า ที่คางสักสามครั้ง ที่แก้มสักสามครั้ง ที่หน้าผากสามครั้ง นะคะ แล้วก็ทำให้ครบทั้งสองด้าน เอาแบบเบสิกพื้นฐานแบบนี้ก่อนค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ